สำหรับ Park Origin พญาไทนะครับถือว่าเป็น Interchange ขนาดใหญ่ด้วยนะครับ หลักการในการเลือกคอนโดครับผมมองว่า location เป็นสิ่งที่ผมให้ความสำคัญอันดับหนึ่งครับ ครับสวัสดีครับ เปียงครับ กันตพงศ์ ทองรงค์ครับ เป็นเจ้าของ Facebook Fanpage ครับ ท่องเที่ยวกับไลฟ์สไตล์เปียง Traveller x Doctor ครับ ปัจจุบันกำลังศึกษาต่อเฉพาะทางครับ ในสาขาเวชศาสตร์ฟื้นฟูครับ Rehabilitation Medicine ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยครับ จริงๆ แล้วพญาไทนะครับถือว่าเป็น Interchange ขนาดใหญ่ด้วยนะครับ เพราะว่ามีจุดตัดของสถานีรถไฟหลายแบบรวมอยู่ด้วยกันตรงนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว BTS ตัว Airport Link รวมถึงจุดเชื่อมที่จะไปเชื่อมกับตัวรถไฟความเร็วสูง EEC เราเลยจะเห็นว่าตรงนี้มันเป็นจุดที่รวมของการคมนาคมทุกๆ รูปแบบหลายเส้นทางอยู่ตรงนี้ครับมองว่า location เป็นสิ่งที่ผมให้ความสำคัญอันดับหนึ่งครับ location ที่เราเลือกมันควรที่จะสัมพันธ์กับสถานที่ที่เราใช้ชีวิตอยู่จริง หรือทำงานอยู่จริง